สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้รับฟังทางบ้านที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีจะทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จี แอล โอ Lottery Official และ ไลน์ Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ด้วยระบบ เอ เอ็ม ความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รายนามคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดังต่อไปนี้ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นายฉัตรชัยสิริไลเป็นประธานกรรมการ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง เรืออากาศ